จะถือว่าเรายอมรับราคานั้นไปโดยปริยายเลย โอกาสที่จะขอแก้ก็จะหมดไปทันทีค่ะ ต้องรักษาเวลานี้ให้ดี
โหสำคัญจริง ๆ ครับ แล้วถ้าอุทธรณ์ไปแล้ว แต่ผลยังไม่เป็นที่พอใจเหรอครับ ยังมีทางอื่นอีกไหม
ต่อศาลปกครอง
ฟ้องศาลเลย
ค่ะ เพื่อขอให้ศาลท่านพิจารณาค่าชดเชยที่เป็นธรรมมากขึ้น แต่ก็มีกรอบเวลาอีกเหมือนกันนะคะ คือต้องยื่นฟ้องภายใน 1 ปี
1 ปีนับจาก
นับจากวันที่ได้รับแจ้งผลอุทธรณ์หรือถ้าเขาไม่แจ้งก็คือครบ 60 วันที่เขายังไม่พิจารณาอุทธรณ์เรานะคะ
การฟ้องศาลนี้มีโอกาสชนะไหมครับ
ข้อมูลจากหลายแหล่งก็ชี้ว่ามีโอกาสนะคะ ที่ศาลจะพิจารณาเพิ่มค่าชดเชยให้ ถ้าเรามีหลักฐานมีเหตุผลที่ดีพอค่ะ คือมันเป็นทางสู้เพื่อความเป็นธรรมอีกขั้นหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำอะไรต่อก็เท่ากับยอมรับผลนั้นไป
เข้าใจครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราดูคือเรื่องสิทธิ์ในการขอซื้อที่ดินคืน อันเนี้ยผมว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สำคัญแล้วก็น่าสนใจมาก คือถ้ารัฐเวนคืนที่ดินเราไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าผ่านไป 5 ปี เขาก็ยังไม่ได้เอาที่ดินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้ตอนแรกเลย
ครับ
เจ้าของเดิม หรือว่าทายาทเนี่ยมีสิทธิ์ขอซื้อที่ดินผืนนั้นคืนได้นะคะ
เอ้า ขอซื้อคืนได้ด้วยเหรอครับ
ได้ค่ะ ในราคาเดิมที่เราเคยได้รับชดเชยไป หรืออาจจะเป็นราคาประเมินณวันที่ขอซื้อคืนแล้วแต่กรณีไปค่ะ แต่ก็ต้องทำภายใน 3 ปีหลังจากครบกำหนด 5 ปีแรกนะคะ
ก็คือรวมๆแล้วมีเวลา 8 ปี
ประมาณนั้นค่ะ ถ้าพ้นช่วงเวลานี้ไปแล้ว สิทธิ์ขอซื้อคืนก็จะหมดไปเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น